สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับครูจะมาสอนอีกวิธีหนึ่งนะครับที่นิยมใช้กันมากในการหาเศษเหลือจากการหารนะครับ นั่นก็คือ การหารสังเคราะห์นะครับ แล้วมันมีประโยชน์มากในเรื่องของ เนื้อหาต่อไปก็คือการแยกตัวประกอบพหุนามที่ดีกรีสูงกว่า2นะครับ ก่อนอื่นใครยังไม่ได้ชมคลิปในเรื่องของทฤษฎีบทเศษเหลือให้ย้อนกลับไปชมคลิปอันก่อนหน้านั้นของครูก่อนนะครับทีนี้เดี๋ยวมาคลิปนี้เลยนะครับ จากตัวอย่างเดิมที่ครูเคยพานักเรียนทำนะครับคือในการหาเศษเหลือจากการหารโดยใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับตัวอย่างนี้ตัวอย่างที่1นะครับที่เราเรียนเมื่อคลิปที่แล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครูจะมาเสนออีกวิธีหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นวิธีที่2แล้วกันนะครับโดยจะเรียกวิธีนี้ว่าใช้การหารสังเคราะห์นะครับไปดูโจทย์ก่อนโจทย์ครูขอใช้โจทย์เดิมนะครับโจทย์เดิมตัวอย่างที่1บอกว่านะครับจงหาเศษเหลือจากการหารพหุนาม px เท่ากับ x ยกกำลัง3ลบ 4x ยกกำลัง2บวก 3x บวก2นะครับก็คือพหุนามตัวนี้นะครับ หารด้วยนะครับหารด้วยพหุนาม หารด้วย x ลบ1นะครับแล้วให้หาว่ามันจะมีเศษเหลือเท่าไหร่นะครับ เราทำไปแล้วแหละเรารู้แล้วว่าได้เศษเหลือเป็น2แต่ครูจะมาเสนออีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีที่2นะครับวิธีที่2นะครับซึ่งวิธีนี้ครูจะเรียกว่าการหารสังเคราะห์นะครับดังนั้นครูจะใช้การ หารสังเคราะห์ ใช้การหารสังเคราะห์นะครับการหารสังเคราะห์เริ่มจากอะไรนะครับขั้นตอนแรกเลยให้นักเรียนตั้งเครื่องหมายหารเหมือนหารยาวนะครับ ตั้งเครื่องหมายหารแบบนี้นะครับเหมือนการหารยาวจากนั้นนะครับหาตัวเลขมาใส่ตรงนี้ซึ่งนะครับตัวเลขที่จะนำมาใส่ตรงนี้นะครับให้นำมาจากพหุนามตัวนี้นะครับแล้วมันเป็นตัวเลขตัวไหนล่ะนะครับมันเป็นตัวเลขตรงนี้ครับตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า x นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับอย่างเช่นตรงนี้ก็คือ -4 เนาะตรงนี้ก็คือ3นะครับตัวเลขพวกนี้เราเรียกว่าสัมประสิทธิ์นะครับข้างหน้าตัวเลขนี้คือเลขอะไรไม่เห็นใช่ไหมนะครับไม่เห็นก็คือเลข1นะครับส่วนตัวเลขตัวนี้ก็คือเลข2ดังนั้นตัวเลขที่เราจะนำมาตั้งนะครับมีอะไรบ้างนะครับมี1มี -4 มี3แล้วก็มี2นะครับเอามาตั้งเลยนะ1นะครับมี -4 นะครับมี3แล้วก็มี2ตั้งแบบนี้นะครับจากนั้นตัวที่เราจะนำมาใช้หารสังเคราะห์คือตัวเลขที่เราจะต้องมาตั้งตรงนี้นะครับตัวเลขนั้นเอามาจากไหนนะครับเอามาจากโจทย์ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวครูขอ นี่อยู่ตรงนี้มันหารด้วย x ลบ1ใช่ไหมครับมันหารด้วย x ลบ1แสดงว่า c ของเราก็คือ1นะ c ของเราก็คือ1ดังนั้นตัวเลขที่เราจะนำมาตั้งหารคือเลข1ตรงนี้ครับ เลข1ตรงนี้เดี๋ยวเพื่อให้เห็นความแตกต่างครูขอเปลี่ยนสีตัวนี้นะครับ เพื่อให้รู้ว่าเลข1ตัวนี้คือเอามาจาก x ลบ c นะครับเป็นตัว หารนะครับโอเคทีนี้การหารสังเคราะห์ทำยังไงนะครับลำดับแรกเลยนะให้นักเรียนดึงตัวเลขตรงนี้ลงมานะครับดึงตัวเลขตรงนี้ลงมาดังนั้นก็จะได้อะไรครับได้1พอได้1แล้วทำยังไงนะครับเอาเลข1ตัวนี้มาคูณเลข1ตัวนี้นะครับเอาตัวเลข1ตัวนี้มาคูณเลข1ตัวนี้1คูณ1ก็ได้1ใช่ไหมครับพอได้1ปุ๊บก็กลับไปตั้งข้างบนนี้ นะครับ เอาไปตั้งข้างบนนี้ไม่ใช่กลับไปตั้งเอาไปตั้งข้างบนนี้นะครับ1คูณ1ได้1ปุ๊บแบบนี้จากนั้นนะครับ2บรรทัดนี้ให้บวกกัน2บรรทัดนี้ให้บวกกันนั่นก็คือลบ4นะครับลบ4ตัวนี้บวกกับลบ1ตัวนี้ใช่ไหมครับลบ4บวกกับลบ1ได้เท่าไหร่ครับ ได้ลบ3นะครับได้ลบ3จากนั้นทำ step เดิมเลยนะครับทำ step เดิมเลยคือเอาเลข1ตัวนี้นะครับมาคูณกับลบ3นะครับเอาเลข1ตัวนี้มาคูณกับลบ3ได้1คูณลบ3ก็ได้เท่าไหร่1คูณลบ3ก็ได้ลบ3ได้ผลลัพธ์ก็เอามาตั้งตรงนี้ครับ1คูณลบ3ได้ลบ3เนาะโอเค จากนั้นก็คือ2อันนี้ให้จับบวกกันนะครับให้จับบวกกันลบ3บวก3ก็ได้เท่าไหร่ครับได้0ได้0แล้วก็ย้อนทำ step เดิมคืออะไรครับ1ตัวนี้มาคูณ0ใช่ไหมครับ1ตัวนี้มาคูณ0 1คูณ0ได้0พอได้ผลลัพธ์แล้วก็เอามาตั้งตรงตำแหน่งนี้ตัดไปตรงนี้นะครับ1คูณ0ได้0จากนั้นก็จับบวกกันครับ2บวก0ได้อะไรครับ2บวก0ได้2ตำแหน่งตรงนี้แหละครับเนี่ยตัวเลขตัวสุดท้ายที่เราได้ตรงนี้แหละครับเราจะเรียกมันว่านะครับเศษเหลือ นะครับ เศษเหลือจากการหาร เศษเหลือจากการหารซึ่งเป็นไงครับ มันตรงกับที่เรา ทำไว้ในคลิปที่แล้วเลยคือเราทำเศษเหลือได้2ใช่ไหมครับนี่ก็2เหมือนกันเท่ากันเลยนะครับแต่นี้คือเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเราเรียกวิธีนี้ว่าการหารสังเคราะห์ครับ นี่ได้แล้วตอบเลยนะครับเศษเหลือจากการหารคือ2นั่นเองโอเคเนาะ